มันเป็นเรื่องเร่งด่วน เรื่องคอขาดบาดตายคือกัน ถึงจะแก้ปัญหายาเสพติดได้ หลายคนหนี้สินล้นพ้นตัว ไปบ่รอด ฆ่าตัวตายก็มี ถ้าผมมีโอกาสได้เข้าไปในสภา ความตั้งใจของผมเนี่ย ผมมองว่าสิ่งสำคัญที่สุดของตำแหน่งผู้แทนราษฎรที่มีนะ มันบ่แม่นแค่อำนาจในการออกกฎหมาย แต่มันคือซอฟต์พาวเวอร์ คือคอนเน็กชันครับ คือโดยตำแหน่งหน้าที่เนี่ย มันเข้าไปหน่วยงานใดก็มีแต่ผู้อยากเว้านำ เขาให้การต้อนรับหมดครับ พี่น้องครับ บ่ว่าจะเป็นหน่วยราชการ เอกชน NGO อีหยังก็ซ่างเถาะ แม้แต่สถานทูตต่างประเทศ เขาก็ให้เกียรติ เขาต้อนรับหมด คันเป็นผู้แทนราษฎรไทยนะครับ ความตั้งใจที่ผมอยากเข้าไปเฮ็ดคือ ผมอยากจะใช้คอนเน็กชันหม่องนี้ล่ะ บ่แม่นว่าเข้าไปในสภาก็ไปประชุมซื่อๆ เนาะ มันมีเวลาว่างกับเจ้าสัวนักธุรกิจ บริษัทห้างร้านเจ้าของธุรกิจเพิ่นน่ะ ก็ไปเว้าไปคุยตั๊ว ไปแนะนำตัวกับเพิ่น เขาต้อนรับขับสู้อยู่แล้ว เฮาก็ไปเว้าสู่เขาฟังตั๊ว เฮาเปรียบเสมือนท่านทูต ตัวของผู้แทนเนี่ยจะต้องเป็นเหมือนท่านทูต ของอำเภอกุฉินารายณ์ ของอำเภอนาคู ของอำเภอเขาวง ของฮอดหมดจังหวัดกาฬสินธุ์พู้นล่ะครับ เจอผู้ใดก็เจอเขา เจอท่านทูตต่างประเทศ เอานามบัตรให้ไฟ เอาโปรไฟล์ต่างๆ ไปแลกกัน เชิญเพิ่นเข้ามาติดตามยูทูบต่างๆ ของเฮา เชิญเพิ่นมาเที่ยวซั่นตั๊ว คันแม่นผมนี่ออกเงินส่วนตัวโลด ท่านทูตสหรัฐอเมริกา เอาท่านครับ ผมขอเรียนเชิญท่านมาเที่ยวกุฉินารายณ์ เขาวง นาคูครับ มาโลด พาเพิ่นมาก็ต้อนรับขับสู้ สาวแก่แม่หม้ายบ้านเฮานี่มีแต่ผู้งามๆ ใจดี พามาฟ้อนต้อนรับตั๊ว บริษัทเอกชนต่างๆ เอาผู้ประกอบการแปรรูปเกษตร ผู้ประกอบการอันนั้นอันนี้ เชิญเขามาเบิ่งดู มาลงทุนเบิ่งดู ท่านสนใจบ่ สายของแรงงานต่างๆ ก็หาช่องทางตั๊ว เฮ็ดจั่งใดสิส่งคนเฮาไปเฮ็ดงาน หางานให้คนเฮาเฮ็ด ไปเมืองนอก เขาไปเกาหลี เขาไปประเทศใดประเทศอื่น แล่นเต้นให้อ้ายให้น้องเฮาตั๊ว แนวใดมันสิสร้างงาน สร้างรายได้ สร้างความกินดีอยู่ดี ก็ต้องเฮ็ด ผมอยากเข้าไปนะ ก็ผมสิบุญสู่แนวนี่แหละ เอาง่ายๆ ดอก บ่อยู่บ่เซา สิไปสู่แนว หรือปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในยามแล้งจั่งซี้เนี่ย มันเฮ็ดนาเฮ็ดอิหยังยากจั่งซี้ หน่วยงานต่างๆ เพิ่นมีอยู่แล้วว่าเถาะ กรมน้ำบาดาลเอ่ย กรมชลประทาน กรมส่งเสริมเกษตร กรมนั่นกรมนี่ แต่ว่าเขาดูแลหมดประเทศไทย เขาบ่ฮู้จักเฮาเด้ เขาบ่ฮู้ว่าเฮามีปัญหาเด้ เขาบ่ฮู้ว่าแนวทางสิแก้ไขจั่งใดจั่งเหมาะกับบ้านเฮาเด้ เพราะฉะนั้นแล้วผู้แทนราษฎรมีหน้าที่เอาปัญหานี้ไปพูดกับเขาครับ บุกเข้าไปหาเขาเลย คันผมน่ะผมบ่ได้ย้านหรอกครับ ผมสิบุกไปหาทุกปลัดกระทรวง ทุกอธิบดีกรม ทุกหน่วยงาน ไปตามเขาตั๊ว เอาแผนที่ไปกางนี่ท่าน บ้านของผมนี่น้ำบาดาลนี่มัน ปีนี้มันคือบ่ได้จักบ่อนี่ เอามาบ้านผมดู ก็ไปเว้ากับเขา ไปถกไปเถียงเอาตั๊ว เข้าไปในสภานี่มันมือใครยาวสาวได้สาวเอานะครับพี่น้องครับ มันบ่แม่นว่าเป็นผู้แทนเข้าไปในสภาแล้ว เขาสิปันพูดให้ส่ำกันสู่คนเด้ 76 77 จังหวัดนี่บางจังหวัดมันคือเจริญเอาเจริญเอาแท้ บางจังหวัดก็ดักดานอยู่หม่องเก่าบ่ไปหน้าไปไสสักเทื่อ อันเข้าไปแล้วก็บ่ปากบ่ติงบ่เว้าอิหยังเขาปั้นให้เท่าใดก็ได้เท่านั้นล่ะ กันนี่แล้วยังได้เห็นนี่แล้วหลายบ้านหลายเมือง บ่ได้หมายถึงบ้านเฮาดอกบ้านอื่นเมืองอื่นพุ่นล่ะ20 ปี 30 ปีก็บ่มีความเปลี่ยนแปลงอิหยังเกิดขึ้นคือเก่า จังหวัดข้างเคียงรอบข้างเขาไปฮอดไสเรียบร้อยแล้วจนได้สนามบินแล้ว บางจังหวัดก็ดักดานอยู่คือเก่า กับภาคการเมืองปฏิเสธความรับผิดชอบบ่ได้ดอกครับเพราะมันเป็นหน้าที่โดยตรงของผู้แทน ที่จะต้องไปบูรณาการความร่วมมือของภาครัฐเอกชนภาคธุรกิจ รวมทั้งเป็นตัวแทนของทูตของเขตเราเชื่อมกับระดับโลกด้วยซ้ำ